ขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่ติดตั้ง ชุดปลั๊กรีโมทอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเปิดสวิตช์ on นะครับ ถ้าเป็นกุญแจเป็นกุญแจเนี่ยให้เปิด on นะครับ ถ้าเป็นปุ่ม push start ให้กดที่ปุ่ม2ครั้งนะครับ ไม่ต้องเหยียบเบรก จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ที่กล่องก็จะขึ้นไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วในโทรศัพท์นะครับ ให้เข้าไปที่แอปคำว่า EVO นะครับ ก็จะมีให้ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดบลูทูธเขาจะให้บอกให้เราเปิดบลูทูธหรือไม่เราก็อนุญาตนะครับ เพื่อเปิดบลูทูธเสร็จแล้วกดมุมขวาขึ้นมานะครับ ถ้ากรณีแบบนี้นะครับ ไม่เจออุปกรณ์นะครับ แสดงว่าเรายังไม่ได้เปิดตำแหน่งที่ตั้งให้เลื่อนลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วหาที่เป็น คำว่าตำแหน่งนะครับ เนี่ยให้เปิดตรงคำว่าตำแหน่งด้วยนะครับ ของ Android ถ้าไม่เปิดจะค้นหาไม่เจอนะครับ หลังจากเปิดแล้วนะครับ กลับไปที่แอปนะครับ กดค้นหาใหม่จะขึ้นคำว่าเชื่อมต่อมาแล้ว พอขึ้นเชื่อมต่อเนี่ยให้กดคำว่าเชื่อมต่อนะครับ เสร็จแล้วตัวแอปจะบอกให้เรากดคำว่า up หนึ่งครั้งนะครับ กดคำว่า up หนึ่งครั้ง หลังจากกด up แล้วเนี่ยตัวแอปจะเชื่อมต่อกับกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้เลย ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้เราก็มาเลือกเปิดดูได้ว่าเราจะเปลี่ยนภาษาไหม หรือว่าจะ calibrate ครั้งแรกก็กดคำว่า calibrate เริ่มต้นใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนของ Android ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของระบบ iOS กันนะครับ ที่เป็นรุ่น iPhone นะครับ ว่าการเชื่อมต่ออย่างไรบ้างนะครับขั้นตอนแรกก็ตอนนี้เราติดตั้งชุดปลั๊ก กับรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดสวิตช์ on เหมือนกันครับ ปุ่ม push start ก็กด 2 ครั้งครับ ถ้าเป็นบิดถ้าเป็นกุญแจก็บิดไปที่ on นะครับ หลังจากเปิด on แล้วเข้าไปที่แอปนะครับ เข้าไปที่แอปเสร็จแล้ว ให้อันเนี้ยเขาจะมีให้กดที่รีโมทเพื่อกด up หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเชื่อมต่อ อย่าง iPhone เนี่ยจะเชื่อมต่อง่ายหน่อยเพราะว่าเขาจะหาเจอเลยเพราะเราไม่ต้องไปเปิดตำแหน่งที่ตั้งนะครับ แค่กดรูปนี้นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลย แต่อันนี้คือมันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว หลังจากเชื่อมต่อกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาที่ฝั่งซ้ายนะครับ ที่เป็นขีด3ขีด กดคำว่าเริ่มต้นการใช้งานนะครับ ตัวแอปจะให้เหยียบคันเร่งให้สุดนะครับ แล้วกดคำว่า calibrate นะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ สามารถ สตาร์ทใช้งานได้เลย อันนี้คือเรียบร้อยแล้วครับ หน้าจอนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติไม่มีไฟเด้งโชว์นะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยเป็นการต่อของทั้ง Android กับ iOS นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปเพื่อสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ